แกะกล่องพรีวิวกับสมาร์ทโฟน rate ราคาไม่เกิน สองพัน ครับ พีได้มาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับสีใหม่เป็นสีเขียวผมที่จะมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูก็คือเจ้าตัว TECNO Spark Go สองสองสี่ ครับ ที่พีซื้อมากับตัวแรมสามจิกบวกเพิ่มอีกสามจิกกับแรมพักกับรอมหกสิบสี่จิกครับผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงอะไรครับผมที่พีกดได้ผมจาก Tecno Official ครับเดี๋ยวพีจะขอแนบลิงก์โปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ผมผ่านลิงก์ข้างล่างนี้ผมหลายคนนะถามมาเยอะมากว่าซื้อไงผมพี่จะซื้อช่วงวันวันที่สิบห้าของทาง Shopee หรือว่ายี่สิบห้าของทาง Shopee หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆครับผมสัปดาห์นี้มันก็จะมี สองถึงสาม วันเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการติดตามโปรโมชั่นได้ผมใครนะครับหลายคนได้ราคาต่ำกว่าพีก็มีเพราะว่าบางคนผมไปติดตามแฟนเพจของพีที่แฟนเพจผมที่พีแนบลิงก์ข้างล่างนี้ผมบอกเลยว่าไปกดติดตามผมแฟนเพจพี่ก็คือ PrePlay Official ครับผมลองไปกดติดตามบอกเลยว่ามันเป็นโปรโมชั่นต่างๆพีครับผมแนะนำตัวอุปกรณ์ที่พีใช้งานมาคือราคามันย่อมเยาครับวันนี้พีเลยจะมาแกะกล่องกับมือถือที่แบบ สองพัน ให้สเปคมาคือครบคือจบมันขายดีมากครับบางทีของหมดจริงๆราคาเต็มคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะราคานี้คือขายดีจริงครับแต่วันนี้พี่อยากได้สีเขียวครับพี่จะทำการกดสั่งซื้อเองรีวิวเองพรีวิวเองแกะกล่องเองครับผมวันนี้มาดูครับผมว่าเป็นไงบ้างกับเจ้าตัวนี้ผมกับราคามือถือไม่เกิน สองพัน น่ะ ตัวนี้ผม Unisoc นะครับผม ที หกศูนย์หก เล่นเกม อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรมได้อย่างสบายอ่ะ แต่พี่นำว่าให้ปรับกลางต่ำก็เพียงพอครับ นี่อันนี้พีซื้อมาจริงครับ บอกเลยว่าไม่อวยครับออกเงินตัวเองซื้อครับ นี่ครับคือเขียนบอกว่า TECNO Spark Go สองสองสี่ ครับซึ่งเป็นสีที่พีอยากได้มากเลยอ่ะ Skin Green ครับสีมันนะครับนี่ครับสี เป็นสี green นะครับหรือว่าสีเขียวเนาะซึ่งพีผมเคยรีวิวสีแบบสีขาวสีดำไปแล้วครับวันนี้พีจะให้ดูว่าเฮ้ยสีเขียวเป็นไงบ้างกับการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวดูหน้าจอคือเป็นหน้าจอ หกจุดหก refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ปรับ หกสิบ เก้าสิบ ได้ลำโพงคู่ คือสเปคคือบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับสเปคแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จคือ สิบ วัตต์ลำโพงเป็นแบบ Dual Speaker แบต ห้าพัน บอกเลยว่าทั้งวันเหลือๆมากมายครับกล้องหน้า แปด ล้านกล้องหลัง skin tone ดีมากครับ สิบสาม ล้าน มี gyro ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก นี่ครับ คือเป็นสมาร์ทโฟนที่พีแน่นอนเลยว่ามันสวยงามและมันก็ใช้ดีจริงๆกับงบราคาแบบ สองพัน น่ะ Android สิบสาม เป็น Android Go เนาะ Android Go ก็คือแตกต่างกับ Android แบบธรรมดาก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่ลดสเปคบางอย่างครับ เช่นการแบ่งหน้าจอหรือว่าการค้นแอปแค่นั้นนะผม โดยรวมแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ นี่แต่พี่ชอบนะ รอมมันใช้งานดีครับ พี่ขอแกะเลยนะครับ โดยใช้มีดนะผมตัวนี้ นี่ครับ มาดูว่าสีเขียวจะเป็นไงบ้างครับ พร้อมๆกันเลยครับผมตอนนี้ ซึ่งเป็นสีที่พีแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะผมสำหรับสีเขียวนะครับนะครับ กล่องก็จะเป็นแนวนี้นะผม เราก็สามารถแกะได้ครับผม แกะกล่องมาเลย นี่ ซึ่งพีก็จะทำการแกะออกมานะครับ ซึ่งพีก็เคยทดสอบตัวนี้นะผม บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่แบบใช้งานได้ดีนะครับ การแกะแล้วก็สามารถเคาะดึงเคาะออกครับผม นี่ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมในการเอาออกปึ๊บแบบนี้ปึ๊บ นี่ครับ ก็ตัวห่อก็จะเป็นบอกว่าเฮ้ยแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นแบบลำโพงคู่แล้วก็หน้าจอ หกจุดหก เป็นหน้าจอแบบกล้องเจาะรู ซึ่งดีมากครับ หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กับราคาเรทมือถือ สองพัน น่ะ มันจะคุ้มไปไหนครับ มาดูครับพร้อมๆกันนะผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ ด้านข้างครับ จะเป็นออกคล้ายสีทองเขียวๆครับ ซึ่งเป็นสีที่รู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมดีนะ นี่ โอ้ย โอ้ สัมผัสแรกรู้สึกว่าสีเขียวสวยจริง เพื่อนๆ คือแบบไม่ได้อวยเลย คือมันอารมณ์เหมือนแบบหูเกรด เกรดวัสดุดีมาก สองพัน ทำได้ขนาดนี้ เกินไป ปอ สวยจริงครับ แบบ แบบไม่อวยเลย คือแบบ คือมันสวยจริงอ่ะ โอ้ สีเขียวสวยงามมาก โคตรสวยอ่ะ คุ้มมาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณเรทไม่เกิน สองพัน ครับ คือดีไซน์มันจะแตกต่างกับสีที่เป็นสีขาวครับ สีขาวจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ แล้วก็สีดำครับ จะเป็นแบบนี้ให้ดูสีครับ นี่ คือบอกเลยว่าสีเขียวโคตรสวย มันจะเป็นหนังแล้วมันจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์ครับ แล้วจะมีแบบจุดๆๆออกมาครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะเป็นแบบลายลายแบบขีดๆครับ โห ดีไซน์พรีเมียมมาก คืออันนี้ขอชื่นชมเทคโนเลยว่าดีไซน์แบบครั้งแรกที่พีแบบจับ ก็รู้สึกว่า feeling ดีไซน์คือมันดีจริงครับ สีเขียวจะออกสีเขียวทองทองครับ นี่ครับ คืออันนี้เป็นสีแบบขาวๆฟ้าๆเนาะ อันนี้คือสีดำครับ ก็จะประมาณนี้ให้ดูครับ สวยจริง คือแบบนี่ครับ ด้านล่างครับ สวยครับ หูสีเขียวสวยงามมาก คือสวยจริงแบบพี่ไม่อยากพูดคำว่าสวยเยอะอ่ะ คือมันแบบเพื่อนๆบอกเลยว่าไปซื้อสีเขียวนะ คือมันสวยจริง นี่ครับ ขอบตรงบริเวณตัวกล้องมันจะนูนออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ แล้วก็ตัวปุ่มครับ กดง่ายตามสไตล์ของตัว Tecno ครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่มเนาะ เป็นแบบรูตัวลำโพงครับผมลำโพงสองตัวเป็นลำโพงคู่ครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ dot หรือว่าตัวกล้องเจาะรูซึ่งเป็นหน้าจอแบบใหม่ในเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนครับ จริงๆนะพี่สั่งซื้อพี่ก็เคยแนบนำลิงก์นะผม พี่เนี่ยจะแนบนำแบบว่าแนะนำลิงก์ว่าเอ้ยกดผ่านตัวนี้นะ เพราะว่าพี่ผมมันมีโปรโมชั่นต่างๆ แล้วมันจะมีโค้ดส่วนลดอ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปกดดูเพราะว่าหลายคนนะซื้อตามพีได้เยอะมากครับ อันนี้แบบอันนี้ไม่อันนี้ไม่แบบอยากแนะนำจริงว่าโทรศัพท์มือถือมันดีจริง แบบไม่อวยครับ คือติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราแล้วนะครับนี่ครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับผมให้เรานะ นี่ครับ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไร ประกันก็คือประกันตัวนี้คือ สิบสาม เดือนนะครับ แล้วก็เข็มเชื่อมซิม แล้วก็พอร์ต Type A to Type C ครับ สามารถชาร์จกับหัวชาร์จที่เป็น Third Party ได้นะครับผม นี่สำหรับมือใหม่นะผมในการ setup ก็ไม่ได้ยากครับผม เราก็ setup เข้าไปเลยครับผมแบบนี้ จริงๆอ่ะ setup ก็นี่ครับ Thai ปึ๊บ แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดไป Thai จริงๆอันนี้ก็การ setup ก็เป็น basic ครับปึ๊บเชื่อมต่อ Wi-Fi ไหมถ้าเราเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า กับมือถืองบ rate นี้ให้ Wi-Fi มาถือว่าดีมากครับผม ทั้งเวอร์ชันสอง และเวอร์ชันสองจุดห้า ครับ หรือว่าเวอร์ชันห้า นะครับผม นี่ Wi-Fi ก็ สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับผม ไม่ใช่ Wi-Fi สองจุดห้า นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ครับ กดนิดๆไปนะครับผม แล้วก็สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ครับผม หรือว่าแล้วก็ลายนิ้วมือที่ปุ่ม power เลยผม คือสแกนลายนิ้วมือได้อะเฮ้ย มันจะคุ้มขนาดไหนอะครับ อันนี้ครับผม แล้วก็ใช้งานในการตั้งค่าเสร็จแล้วครับผม ไม่มีอะไรเลยนี่ครับ ก็คือเรา default เสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ปึ๊บ คือ feeling ของหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่ามันลื่นไหลมากครับ แล้วมัน feeling คือดีจริง ฟิล์มให้มาก็คือว่าดีมากครับ ดูครับผมว่าเป็นไงบ้างผมหน้าจอครับ ปรับแสงขึ้นได้ครับ นี่เห็นไหมผมเราปรับฟอนต์ได้ refresh ของหน้าจอปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้เลยครับ แล้วก็ปรับความยาวเป็น สามสิบ นาทีได้เลยครับบลูทูธก็เป็นเวอร์ชันห้า นะครับ นี่ปล่อย hotspot เป็น hotspot ห้า ได้ผม สองจุดสี่ ปล่อย ห้า ได้แล้วก็นี่ครับมันจะมีครับผมฟังก์ชันพิเศษครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ผมตรงนี้ มันจะมี Dynamic Point ก็คือการแบบใช้แบบ pop up คล้ายๆ Dynamic Island ของ iPhone น่ะนะครับมันจะปลดล็อกด้วยใบหน้าการโทรในเบื้องหลังครับพี่เคยมาพี่เคยรีวิวให้ดูอยู่ครับ แล้วก็เพิ่มแรมพาร์ทครับ เพิ่มอีกสามจิกรวมเป็นหกจิกกับตัวนี้เนาะนี่ นี่ครับ ก็บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีครับ แล้วก็มีการปรับจูนของผมในการใช้ลำโพงแบบเสียงดีให้ผม smart เพลง แล้วก็มีตัว Equalizer ผมให้เราปรับไปด้วยนะ นี่ครับ อี คิว หรือว่าตัว Equalizer ให้เราปรับเสียงได้ด้วย ถือว่าดีมากครับ บอกเลยว่ามันมันมันดีอ่ะ ไม่อวยอ่ะ ตัวกล้องหน้ากล้องหลังครับ ไว้ใจได้ครับผมกล้องหน้า แปด ล้าน skin tone แบบ โอ้มัน skin tone ดีอ่ะ นี่ถ่ายให้ดู นี่ครับ ดูครับว่า skin tone มันดีขนาดไหน ดู skin tone คือดีมาก แล้วก็กล้องหลังครับ บอกเลยว่ากล้องหลังคือไว้ใจได้ครับ นี่ สวยจริง ไม่อวยครับ ราคา สองพัน ได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดครับ โหมดต่างๆ ก็มีให้เราครบครับผมในการใช้งานครับ นี่มีภาพถ่าย เอ อาร์ นะครับผม แล้วก็ในการใช้งานเรื่องกล้องบอกเลยว่ากล้องวิดีโอผมถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับผม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง สามสิบ เฟรม บอกเลยว่าหายห่วงครับ แล้วก็ในการแบบโฟกัสของภาพ คือราคา สองพัน นะให้มาดีมากครับ สังเกตไหม คือโฟกัสครับ ดูปึ๊บ ปึ๊บ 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 คือโฟกัสให้มาดีจริง แบบไม่อวยเลยคือโฟกัสดีมากครับ ขอชื่นชมได้ แต่พี่ชอบ body body สวยงามมากครับ บอกเลยว่ามันสวยจริงสำหรับตัวนี้ สวยงามเหลือๆเลยตรงนี้ แล้วก็ลำโพงครับ พี่ขอเชื่อมต่อตัวอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับผมว่า เฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างณปัจจุบันนี้ครับ ในการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi นะครับผม นี่แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi Wi-Fi ห้านะผมพี่จะขอเชื่อมต่อนะครับผม นี่ปึ๊บ แล้วก็ Connect ครับ นี่ครับ ก็เชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi ห้า ครับ เรียบร้อยครับผม ในการเชื่อมต่อ นี่ครับ จริงๆครับผม ถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วมันจะทำการอัปโหลดตัวแอปครับ บางทีแอปมันจะเด้งก็คือปกติเนาะ มันไม่ได้แบบเป็นที่โทรศัพท์ครับ รุ่นราคาหลัก สี่ห้าหมื่นก็ยังเด้งออกครับ เพราะว่ามันอัปเดตนะ ผมว่าเราเรารีเซ็ตเครื่องใหม่ เช่น พี่ผมเข้าแอป YouTube ครับผมอยู่ๆมันเด้งออกเงี้ย ไม่ต้องตกใจครับ เพราะเพราะว่ามันกำลังอัปเดตอยู่ครับ นี่ครับ ก็ลองครับผม นี่ พี่จะขอเปิดเพลงนี้นะครับ เพลงซึ่งพี่ทดสอบแล้วแหละว่าเพลงนี้มันโอเค โอ้ลำโพงแบบบอกเลยว่าพี่เคยฟังมาครับ นี่ครับ มาดูว่าวงเป็นยังไงบ้าง ดู คือ จริงๆอ่ะพี่เคยฟังลำโพงตัวนี้มาแหละ บอกเลยว่าลำโพงตัวนี้ดีอยู่แล้วแหละ นี่
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making Moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
บอกเลยว่าลำโพงครับไว้ใจได้แล้วเสียงก็คือขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ขอชื่นชมในงบราคา สองพัน ได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดจริงครับ กล้องดีลำโพงดี แล้วหน้าจอครับผมเป็นหน้าจอแบบ dot เข้าไปด้วย ถือว่าดีมากครับ ปรับแสง auto ได้ครับผมหม่วงต่างก็มีครับผม นี่ให้เราเยอะครับผมเราปรับได้นี่ครับแก้ไขสวิตช์จะเอาอะไรเข้าครับผมแล้วก็บวกเพิ่มได้ที่ตรงแก้ไขนี่ครับบันทึกภาพหน้าจอสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วย แล้วก็เอาเข้าครับผมนี่ถือว่าดีมากครับในการใช้งานครับเลื่อนลงมาในการบันทึกวิดีโอหน้าจอก็มีครับบันทึกได้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับผมนี่ให้เราเรียบร้อยเลยในการบันทึกหลายคนถามมาเยอะมากว่าบันทึกได้ไหมหน้าจอก็คือบันทึกวิดีโอหน้าจอได้นะครับ ซึ่งมันดีมากสำหรับตัวนี้อันนี้ไม่อวยครับผม แบบว่าพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอผมหลายคนถามมาเยอะเนาะดังนั้นผมอันนี้พีนะครับผมไม่ได้มีส่วนเสียกับบริษัทนะครับผมดังนั้น แล้วแต่ครับผมไปติดตามหรือพี่เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตนะผมแนะนำลิงก์ในการสั่งซื้อแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ มันจะมีเรื่อยครับผมเดี๋ยวพี่จะขอวางลิงก์เพื่อนๆลองไปติดตามแฟนเพจของพีนะผมที่ PrePlay Official ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ